สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ครัวบ้านของเรานะคะ ก็จะมาทำ ผัดบร๊อกเคอรี่ค่ะนะ บร๊อกเคอรี่ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อร่อยนะคะ เอาละค่ะ เปิดไฟแล้วนะคะ ไฟแรงหน่อยนะคะ ในกระทะของเราก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ประมาณ4 ช้อนโต๊ะนะคะ บร๊อกเคอรี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ใหม่ๆสดๆค่ะ <laughs> น้ำมันของเราก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนิดหนึ่งนะคะ น้ำมัน4 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียม10 กลีบนะคะ สับหยาบๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ กุ้งค่ะ กุ้ง วันนี้เราจะผัดกับกุ้งนะคะ กุ้งนี่ก็ไปผ่านน้ำปลาสักนิดนะคะ นี่ค่ะ นะ จะได้เค็มๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ พร้อมกัน จากนั้นก็ใส่บร๊อกเคอรี่ค่ะ วันนี้บร๊อกเคอรี่ก็ ประมาณ สัก300 กรัมนะคะ โดยประมาณค่ะ ถ้ามันแห้งไปนะคะ ก็ใส่เติมน้ำไปสักนิดได้ค่ะ นะคะ จะได้นุ่มๆค่ะ ผักให้ผัดน่วมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ ไข่ทอดค่ะ อร่อยค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ สบายท้องค่ะ เดี๋ยวให้ผักนุ่มสักนิดนะคะ ให้ผักเขานุ่มเล่นไฟได้นะคะ ให้ผักนุ่มสักนิดนะคะ เร่งไฟค่ะ อร่อยนะคะ กินนะผัดแล้วก็กินนะคะ กินเลยนะคะ ผักนุ่มแล้วก็ได้ค่ะ นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ นะคะ ง่ายๆค่ะ กับข้าวบ้านเรานะคะ วันนี้กินกับน้ำพริกกะปินะคะ จิ้มกะปิค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็ อะไรนะคะ แกงส้มก็ได้ค่ะ <laughs> แกงส้มอร่อยนะคะ กินกับผักผัดนะคะ มันๆเปรี้ยวๆค่ะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ดับไฟค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ วันนี้กุ้งจากสมุทรปราการนะคะ ดูซะก่อนนี่ กุ้งตัวใหญ่ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูกุ้งค่ะ <laughs> เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ ผัดบร๊อกเคอรีคะน้าอร่อย